มีแมลงระบาดใน ไร่มะเขือครับคือว่า
อืม
มันทำลายดอกมะเขือและลูกมะเขือจะพิการหมดครับ
อืม มันเป็นแมลงชนิดไหนครับ
ก็ทางร้านขายยาเขายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นแมลงชนิดไหนเขาได้สันนิษฐานว่าเป็นตัวอ่อนของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมาจากนาข้าวเพราะว่าปีนี้เขาไม่ได้ทำข้าวกัน
อืม
มันก็ไม่มีที่ไปก็ต้องลงไร่ผักชาวบ้านมันเป็นตัวกลมๆแต่ตัวอ่อนเป็นตัวอ่อน
อืม
แล้วเราพอเราแหวกดอกปุ๊บเนี่ย มันจะโดดหายไปเลย
อืม แต่เรา
ถ้าดอกตูมมันจะเข้าไม่ได้แต่พอบานดอกเมื่อไหร่มันเข้าได้ทันทีเคยเก็บได้ห้าหกร้อยโลเหลือเจ็ดสิบโลเต็มที่
อืม
มันหายไปเยอะเลยอ่ะต้นทุนยังไม่ได้เลยที่เราลดน้ำบำรุงใส่ปุ๋ยอะไรอะไร
อืม
เพลี้ยที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ก็เรียกว่าเพลี้ยจักจั่นนะครับซึ่งระบาด กำลังระบาดอยู่ในแปลงปลูกมะเขือนะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีขอแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ใช้สารชีวพันธุ์มาทดแทนสารเคมีซึ่งเรามีสารชีวพันธุ์ที่เรียกว่าเชื้อบิวเรียที่สามารถป้องกันกำจัด เพลี้ยจักจั่นตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยขอให้เกษตรกรนั้นได้มาติดต่อขอรับสาร เชื้อบิวเรียที่สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีได้นะครับได้ในเวลาราชการทุกวันนะครับซึ่งคำแนะนำตรงนี้เราก็สามารถที่จะ นำไปใช้ทดแทนสารเคมีได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ลดการดื้อยานะครับได้เป็นอย่างดีแล้วก็ เชื้อตัวนี้เราบริการฟรีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งเรามีการ ผลิตอยู่ที่บริเวณหลังสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนะครับซึ่งโดยกลุ่มอารักขาพืชของสำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนะครับ
นะ